เข้าสู่เดือนธันวาคม ไทยตอนบนเตรียมรับฝนเพิ่มขึ้นค่ะ จากมวลอากาศเย็นรอบใหม่ และลมตะวันออกที่พัดนำความชื้นเข้ามา ระวังฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง ใครตากข้าวไว้ต้องระวังเป็นพิเศษค่ะ ส่วนภาคใต้ยังคงอ่วมหนัก ฝนตกหนักตลอดช่วง ประกาศเตือนพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก 3-8 ธันวาคมนี้ และเช็คแนวโน้มล่าสุด ฝนของภาคใต้จะตกไปจนถึงวันไหน ติดตามรายละเอียดได้ในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติ และ YouTube ช่องชาวบ้านตาดำๆ คลิปนี้อัปเดตข่าวสภาพอากาศข้อมูลตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 9 ธันวาคมค่ะ แอดมินกลับมารายงานสภาพอากาศต่อแล้วนะคะ เริ่มต้นกันในวันที่ 1 ธันวาคม วันแรกของเดือน และเดือนสุดท้ายของปีค่ะ วันนี้บริเวณความกดอากาศสูง หรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง อีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนค่ะ จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยและทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้มีลมฝ่ายตะวันออก พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ จึงทำให้ประเทศไทยตอนบนในช่วงต้นเดือนธันวาคมนี้ จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นค่ะ แต่ฝนส่วนใหญ่เป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะ ไม่ได้เป็นฝนหนักมากเท่ากับภาคใต้ และหลังจากนั้นอุณหภูมิของประเทศไทยตอนบนก็จะลดลง แต่ยังคงมีลมแรงอยู่ค่ะ โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสค่ะในส่วนของภาคใต้ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ตลอดช่วงค่ะ ทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งในตลอดระยะ 7 วันนี้ค่ะ ส่วนคลื่นลมอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง อ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง 1-2 เมตร อ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนอันดามันคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ในส่วนของอ่าวเบงกอลตอนล่างค่ะ มีหย่อมความกดอากาศต่ำที่มีแนวโน้มว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไซโคลนค่ะ ซึ่งพายุนี้ไม่ได้เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยนะคะ แต่มีแนวโน้มจะเคลื่อนขึ้นฝั่งด้านตะวันออกของประเทศอินเดีย ในช่วงวันที่ 4-5 ธันวาคม จึงขอให้ผู้ที่จะเดินทางไปยังบริเวณดังกล่าว ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนเดินทางด้วยค่ะสำหรับพื้นที่ที่จะมีโอกาสเกิดฝนตกในช่วงต้นเดือนธันวาคมนี้นะคะ ทางกรมอุตุเตือน พื้นที่ของภาคอีสานส่วนใหญ่จะเป็นภาคอีสานตอนล่างค่ะ ภาคเหนือมีโอกาสเกิดขึ้นได้ทั้งตอนบนและตอนล่าง ภาคกลางเน้นทางภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออกเน้นทางตอนล่าง หรือว่าจังหวัดที่ติดกับทะเลค่ะส่วนภาคใต้มีโอกาสเกิดฝนตกส่วนใหญ่จะเป็นภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะคะ ที่จะตกหนัก ส่วนฝั่งอันดามันมีฝนบ้างแต่ว่าน้อยกว่าฝั่งอ่าวไทยค่ะ ในส่วนของมวลอากาศเย็นที่จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ 1 ธันวาคมก็จะมี 1 ระลอกนะคะกำลังปานกลาง และหลังจากนั้นในวันที่ 6 ธันวาคมก็จะลงมาอีกระลอกค่ะ แต่เป็นกำลังปานกลาง จากนั้นประมาณวันที่ 9 ถึง 10 ธันวาคม มวลอากาศเย็นมีแนวโน้มอ่อนกำลังลงมากค่ะ แทบจะหายไปเลยนะคะ และทำให้ในช่วงดังกล่าว ประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศร้อนมากกว่าอากาศเย็น และอุณหภูมิในตอนกลางวันจะสูงขึ้นมากค่ะ สำหรับภาคใต้ค่ะ ประกาศเตือนพื้นที่เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในช่วงวันที่ 3-8 ธันวาคมนี้ค่ะ ซึ่งเป็นประกาศจากสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติค่ะ พื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังมีดังนี้ค่ะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้แก่อำเภอทับสแก บางสะพานและบางสะพานน้อย จังหวัดชุมพรได้แก่อำเภอสวี ทุ่งตะโกหลังสวน และพะโต๊ะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอเมืองพุนพิน เคียนซาพระแสงและดอนสัก จังหวัดตรังอำเภอเมืองห้วยยอดและวังวิเศษ จังหวัดพัทลุงอำเภอเมืองและควนขนุน จังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอเมืองขนอมสีชน นพิตามท่าศาลา พรหมคีรีลานสกาพระพรหม ปากพนังร่อนพิบูลชะอวดเฉลิมพระเกียรติเชียนใหญ่และหัวไซ จังหวัดสงขลาอำเภอเมือง กระแสสินระโนด สทิงพระสิงหานคร ควนเนียงหาดใหญ่นาหม่อมและบางกล่ำ จังหวัดปัตตานีอำเภอเมือง ปนาเระมายอ แม่ลานไม้แก่นยะรังยะริง สายบุรีและหนองจิก จังหวัดยะลาอำเภอเมืองและรามัน จังหวัดนราธิวาสอำเภอเมือง เจาะไอร้อง ตากใบ บาเจาะยี่งอ ระแงะ รือเสาะสุขิริน สุไหงโกลก และสุไหงปาดีค่ะ พี่น้องทางภาคใต้ช่วงตลอดระยะ 10 วันนี้ยังต้องระวังฝนกันต่อนะคะ แต่แนวโน้มฝนของภาคใต้ค่ะ จากแบบจำลอง ECMWF มีแนวโน้มที่จะลดลงในช่วงวันที่ 8-9 ธันวาคมค่ะ แต่ยังต้องติดตามอัปเดตกันอีกนะคะ เนื่องจากแบบจำลองค่อนข้างไกลค่ะ เมื่อถึงวันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้อีกค่ะ ไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 1 ธันวาคมแยกแต่ละภาคข้อมูลจากกรมอุตุค่ะ ภาคเหนือวันนี้จะมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 17-23 องศา ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 18-23 องศา ภาคกลางมีหมอกบางในตอนเช้า โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศา ภาคตะวันออกมีหมอกบางในตอนเช้า โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศา ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมามีลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุม ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป มีลมตะวันออกพัดปกคลุม ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากจังหวัดระนอง พังงา กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ มาต่อที่แอป Windy ค่ะ ดูแนวโน้มฝนล่วงหน้าผ่านแบบจำลอง ECMWF บริเวณไหนมีสีคือมีโอกาสที่จะมีฝน สีฟ้าเป็นฝนเล็กน้อยเบาบาง หรือเป็นแค่เมฆครึ้ม สีเขียว สีเหลืองฝนปานกลาง สีแดงและสีชมพูฝนตกหนักที่สุด แบบจำลองไม่ได้แม่นยำ 100% อย่าลืมกดดูให้ขึ้นแบบเต็มจอด้วยนะคะ จะได้เห็นวันที่และเวลาที่อยู่ล่างสุดของหน้าจอค่ะ เช้ามืดวันศุกร์ที่ 1 ธันวาคม มีสีอ่อนๆค่ะ ยังคงเป็นอีสานล่างแถวศรีสะเกษสุรินทร์และภาคตะวันออกฝั่งสระแก้วจันทบุรีตราดส่วนภาคใต้ตั้งแต่เช้ามืดเลยนะคะ ยังต้องเตรียมรับมือกับฝนกันต่อค่ะ ฝั่งอ่าวไทยทุกจังหวัดค่ะ ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปถึงนราธิวาส เช้าวันศุกร์ที่ 1 ธันวาคมค่ะ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยทุกจังหวัดค่ะ มีฝนตกบางพื้นที่นะคะ ตั้งแต่ประจวบตอนล่างลงไปค่ะ มีสีฟ้าลงไปถึงนราธิวาส ส่วนฝั่งอันดามันฝนสียังไม่ค่อยเข้าไปค่ะ ภาคตะวันออกมีฝนบ้างบางพื้นที่นะคะ สีฟ้าเล็กน้อย ฉะเชิงเทราชลบุรี ระยองจันทบุรีสระแก้ว และภาคอีสานมีสีอ่อน ทางตอนล่างของนครราชสีมา บุรีรัมย์และสุรินทร์ นอกจากนั้นพื้นที่อื่นของภาคอีสานมีลมพัดแรงนะคะ จากลมหนาวรอบใหม่ที่แผ่ลงมา ภาคอื่นๆไม่มีสีค่ะ บ่ายวันศุกร์ที่ 1 ธันวาคมค่ะ ภาคใต้ฝนสีเพิ่มขึ้น โอกาสตกมากขึ้นทั้งฝั่งอ่าวไทยและกระจายไปจนถึงฝั่งอันดามันด้วยค่ะ มีสีฟ้าเขียวเหลืองทุกจังหวัด ตั้งแต่ประจวบตอนล่างหรือว่าชุมพรลงไปค่ะ โดยมีสีเหลืองฝั่งพังงาภูเก็ต กระบี่สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชและ 3 จังหวัดชายแดนใต้ ส่วนประเทศไทยตอนบนค่ะ บ่ายวันศุกร์นี้มีแนวโน้มว่าจะมีเมฆมากขึ้น หรือมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ จากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นรอบใหม่ และอิทธิพลของลมตะวันออกที่พัดนำความชื้นเข้ามาค่ะทำให้บริเวณภาคอีสานจะมีเมฆมากขึ้น มีสีฟ้ากระจายทั่วทั้งภาคค่ะ อย่างเช่นจังหวัดเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ สกลนคร มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบล และศรีสะเกษ และก็มีลมแรงค่ะ ส่วนภาคตะวันออกสีค่อนข้างน้อย ภาคกลางมีสีฟ้าบ้างฝั่งกาญจนบุรี นครสวรรค์ สุพรรณบุรี ราชบุรี ภาคเหนือค่ะก็จะมีสีฟ้าอ่อนเพิ่มขึ้น พะเยา น่าน ลำปาง อุตรดิตถ์ และภาคเหนือตอนล่าง พิษณุโลก เพชรบูรณ์ แม่ฮ่องสอนมีบ้างเล็กน้อยค่ะช่วงเย็นวันศุกร์ค่ะแนวโน้มสีบริเวณประเทศไทยตอนบนก็จะลดลงบ้างแต่ยังมีอยู่นะคะภาคเหนือยังมีสีอยู่บ้างเล็กน้อยทางจังหวัดน่านแม่ฮ่องสอนลำปางค่ะภาคกลางมีสีอ่อนๆเล็กน้อยฝั่งนครสวรรค์อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี ภาคตะวันออกสีค่อนข้างน้อย ส่วนอีสานยังมีลมแรงและมีสีฟ้าอ่อนเล็กน้อย ส่วนใหญ่ฝั่งอุบลศรีสะเกษค่ะ กับสีอ่อนๆ ฝั่งเลยชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์สกลนครมหาสารคาม นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ค่ะ แต่ส่วนใหญ่จะมีลมแรงมากกว่าฝนสำหรับภาคใต้สีอ่อนลงนะคะ จากสีเหลืองลดน้อยลง แต่ยังมีสีฟ้าปกคลุมอยู่ทุกจังหวัด ตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ตอนล่างลงไปค่ะ บางสะพานน้อยลงไปมีสีฟ้าทุกจังหวัดทั้งอ่าวไทยและอันดามันค่ะ ค่ำวันศุกร์ที่ 1 ธันวาคม ภาคใต้สีลดลงค่ะ แต่ยังมีตกอยู่บ้าง ส่วนใหญ่ฝั่งอ่าวไทยค่ะ ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีตอนล่างของจังหวัดลงไปนครศรีธรรมราช ถึงนราธิวาส ส่วนฝั่งอันดามันสีค่อนข้างน้อยอาจจะมีบ้างฝั่งภูเก็ตค่ะ นอกจากนั้นพื้นที่ของประเทศไทยตอนบน ยังต้องระวังฝนอยู่พื้นที่ของภาคอีสานตอนล่างค่ะ สุรินทร์บุรีรัมย์มหาสารคาม นครราชสีมา ชัยภูมิ และเลยค่ะ มีสีฟ้า นอกจากนั้นพื้นที่อื่นมีลมพัดแรง รวมถึงภาคกลางฝั่งนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทก็มีสีฟ้าด้วยนะคะ กับราชบุรีค่ะ ต่อไปดูแนวโน้มฝนคร่าวๆกันค่ะ แบบจำลองยิ่งไกลยิ่งไม่แม่น เช้ามืดวันเสาร์ที่ 2 ธันวาคม ไทยตอนบนส่วนใหญ่มีอากาศเย็นลมแรงค่ะ โดยมีสีฟ้าอ่อนเล็กน้อย ทางฝั่งนครสวรรค์กาญจนบุรี ชายแดนจังหวัดบุรีรัมย์สระแก้วและจันทบุรี ส่วนภาคใต้ค่ะ เช้ามืดวันเสาร์ยังต้องเตรียมรับมือกับฝนกันต่อค่ะ ฝั่งอ่าวไทยทุกจังหวัดตั้งแต่ชุมพรลงไปถึงนราธิวาส มีสีฟ้าและมีสีเหลืองในจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ส่วนฝั่งอันดามันสีค่อนข้างน้อยนะคะ มีเล็กน้อยพังงาภูเก็ต เช้าวันเสาร์ที่ 2 ธันวาคมค่ะ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ลงไปค่ะ มีโอกาสเจอฝนตกบางพื้นที่นะคะ โดยเฉพาะนครศรีธรรมราชค่ะ ส่วนฝั่งอันดามันไม่มีสี ส่วนไทยตอนบนสีลดลงนะคะ ช่วงเช้ามีอากาศเย็น ภาคอีสานมีลมพัดแรงค่ะ บ่ายวันเสาร์ที่ 2 ธันวาคมค่ะ ไทยตอนบนระวังฝนเพิ่มขึ้นค่ะ โดยเฉพาะภาคเหนือมีสีฟ้าอ่อนปกคลุมเกือบทุกจังหวัด ภาคกลางด้านตะวันตก ภาคกลางตอนล่าง ภาคอีสานตอนล่าง ภาคตะวันออก ฝั่งสระแก้วจันทบุรี และภาคใต้ค่ะ มีเมฆเป็นส่วนใหญ่ ฟ้าอ่อนทุกจังหวัดตั้งแต่เพชรบุรีลงไป และสีฟ้าเขียวค่ะ มีโอกาสตกมากที่สุดคือ 3 จังหวัดชายแดนใต้ค่ะ ค่ำวันเสาร์ที่ 2 ธันวาคมค่ะ แนวโน้มฝนบริเวณประเทศไทยตอนบนสีลดน้อยลงนะคะ แต่ยังมีอยู่บ้างค่ะ สีฟ้าอ่อนเล็กน้อยทางตอนบนของเชียงราย ตอนล่างของอุบล และด้านติดชายแดนของจังหวัดจันทบุรีค่ะ นอกจากนั้นมีลมแรงส่วนภาคใต้ สีลดน้อยลงนะคะ มีลมพัดแรงขึ้น ยังมีสีฟ้าอ่อนอยู่ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชค่ะ เช้ามืดวันอาทิตย์ที่ 3 ธันวาคมค่ะ ภาคใต้เตรียมรับมือกับฝนกันต่อค่ะ ยังไม่ได้กรีดยางกันเลยนะคะ ตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ถึงนราธิวาสมีสีฟ้าเขียวทุกจังหวัดฝั่งอ่าวไทย ส่วนฝั่งอันดามันสียังไม่ค่อยมากค่ะ อาจจะมีเข้าไปบ้างเล็กน้อย ส่วนไทยตอนบนไม่มีสีเลยค่ะ มีอากาศเย็นและลมแรง ช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่ 3 ธันวาคม ไทยตอนบนไม่มีสีนะคะ มีอากาศเย็นค่ะ ลมแรงส่วนใหญ่อีสานล่าง ภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออก ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ยังต้องเจอกับฝนต่อนะคะ เช้าวันอาทิตย์ค่ะ บ่ายวันอาทิตย์ที่ 3 ธันวาคม ภาคใต้ฝนตกเพิ่มมากขึ้นอีกนะคะ ทั้งอ่าวไทยและอันดามันด้วยค่ะ ตั้งแต่จังหวัดชุมพรหรือประจวบตอนล่างลงไปมีโอกาสเจอฝน โดยสีเขียวเหลืองจะอยู่ในช่วงจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช กระบี่ ตรัง สตูล ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ส่วนไทยตอนบนในบ่ายวันอาทิตย์ค่ะ มีฝนเล็กน้อยหรือเมฆครึ้มๆ ส่วนใหญ่บริเวณอีสานตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง ภาคกลางด้านตะวันออก และภาคเหนือตอนล่างค่ะค่ำวันอาทิตย์ที่ 3 ธันวาคม ไทยตอนบนสีน้อยลงมากนะคะ ไม่มีสีแล้ว ส่วนภาคใต้ สีก็ลดลงค่ะ แต่ยังมีลมแรงอยู่ และมีสีฟ้าอยู่ช่วงจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และระนองค่ะ เช้ามืดวันจันทร์ที่ 4 ธันวาคมค่ะ ภาคใต้มีเมฆครึ้มๆ หรือมีฝนตกเล็กน้อย ช่วงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และภูเก็ตเป็นสีฟ้าค่ะ ส่วนไทยตอนบนไม่มีสีไม่มีฝนอากาศเย็นค่ะ เช้าวันจันทร์ที่ 4 ธันวาคม ไทยตอนบนไม่มีสีไม่มีฝน ส่วนภาคใต้ฝนสีเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะช่วงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ถึงจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ มีสีฟ้าเขียวเหลือง ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายวันจันทร์ภาคใต้ฝนสีเพิ่มขึ้นนะคะ โดยมีสีฟ้ากระจายเกือบทุกจังหวัดทั้งอ่าวไทยและอันดามัน โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างจังหวัดที่ใกล้ชายแดนจะเป็นสีเหลืองค่ะ ส่วนประเทศไทยตอนบนระวังฝนบางพื้นที่ของภาคตะวันออกค่ะ ภาคกลางตอนล่าง และอีสานตอนล่าง และภาคเหนือตอนบนค่ะค่ำดึกวันจันทร์ที่ 4 ธันวาคมค่ะ สีบริเวณประเทศไทยตอนบนลดลง ยังเหลืออยู่บ้างเล็กน้อยบริเวณอีสานล่างและภาคตะวันออก ส่วนภาคใต้แนวโน้มฝนก็ลดลงค่ะ เช้ามืดวันอังคารที่ 5 ธันวาคมค่ะภาคใต้เริ่มมีสีเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะคะ ฝั่งอ่าวไทยค่ะ โดยเฉพาะช่วงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราชค่ะ ไทยตอนบนไม่มีสีค่ะ อากาศเย็น เช้าวันอังคารที่ 5 ธันวาคม ไทยตอนบนไม่มีฝนค่ะ ส่วนภาคใต้แนวโน้มฝนเพิ่มขึ้นค่ะ ตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ถึงจังหวัดพัทลุง มีสีฟ้าถึงสีเขียวค่ะ บ่ายวันอังคารที่ 5 ธันวาคม ภาคใต้แนวโน้มฝนตกมากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะตอนกลางถึงตอนล่าง ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปทั้งอ่าวไทยและอันดามันค่ะ โดยสีเขียวเหลืองคือจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สตูล สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาสค่ะ ส่วนไทยตอนบนมีสีฟ้าอ่อนค่ะ มีโอกาสเจอฝนหรือเมฆครึ้มๆทางภาคเหนือตอนบน ภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออกและอีสานตอนล่างค่ะค่ำดึกวันอังคารที่ 5 ธันวาคม ประเทศไทยตอนบนสีลดลงค่ะ แนวโน้มฝนน้อยลงมาก ส่วนภาคใต้ฝนสีก็ลดลงค่ะ เช้ามืดวันพุธที่ 6 ธันวาคม ภาคใต้มีสีบ้างค่ะ เป็นสีฟ้าอ่อน ฝนไม่น่าจะมากเท่ากับสัปดาห์นี้นะคะ โดยมีสีฟ้าแถวสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา และภูเก็ต ส่วนไทยตอนบนไม่มีสีไม่มีฝนค่ะ เช้าวันพุธที่ 6 ธันวาคม ไทยตอนบนมีสีเพิ่มขึ้นเล็กน้อยค่ะ มีเมฆครึ้มๆ บริเวณภาคเหนือ ภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออก ส่วนภาคใต้ มีโอกาสเจอฝนเพิ่มขึ้นค่ะ ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปถึงนราธิวาสทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามัน มีฝนบางพื้นที่ค่ะ บ่ายถึงเย็นวันพุธที่ 6 ธันวาคม ใต้ฝนสีลดลงบ้างแต่ยังมีตกอยู่บางพื้นที่ตั้งแต่ชุมพรลงไปค่ะ ส่วนไทยตอนบนมีสีฟ้าอ่อนบริเวณภาคเหนือตอนบน ภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออกและอีสานล่างค่ะ ค่ำดึกวันพุธที่ 6 ธันวาคมค่ะ มีสีฟ้าเล็กน้อยบริเวณภาคเหนือตอนบนค่ะ และแถวราชบุรีเพชรบุรีค่ะ ส่วนภาคใต้จังหวัดอื่นแนวโน้มสีลดลงค่ะเช้ามืดวันพฤหัสที่ 7 ธันวาคมค่ะ สีกลับมาอีกแล้วนะคะ บริเวณภาคใต้ตอนล่างค่ะ ตั้งแต่นครศรีธรรมราช พังงาภูเก็ตลงไปถึงนราธิวาสมีสีฟ้าเขียวทุกจังหวัดค่ะ ช่วงเช้ามืดยังต้องเตรียมรับฝนกันต่อนะคะ ส่วนไทยตอนบนมีสีเล็กน้อย บริเวณภาคเหนือตอนบนค่ะ ช่วงนั้นอากาศไม่ค่อยหนาวนะคะพฤหัสที่ 7 ธันวาคม มีสีฟ้าอ่อนเล็กน้อยบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกอีสานตอนล่างภาคใต้ตอนบน ส่วนภาคใต้ตอนล่างตั้งแต่นครศรีธรรมราชตรังสตูลลงไปถึงนราธิวาสเป็นสีฟ้าเขียวค่ะ บ่ายถึงเย็นวันพฤหัสที่ 7 ธันวาคม ภาคใต้สีลดลงนะคะ ยังมีอยู่บ้างบางพื้นที่โดยเฉพาะช่วงกลางๆภาค ภาคตะวันออกมีสีฟ้าเพิ่มขึ้น และภาคเหนือตอนบนมีสีฟ้าเพิ่มขึ้นค่ะค่ำดึกวันพฤหัสที่ 7 ธันวาคม ระวังฝนพื้นที่ของภาคเหนือตอนบนค่ะ ภาคตะวันออก ส่วนภาคใต้แนวโน้มลดลงค่ะ เช้ามืดวันศุกร์ที่ 8 ธันวาคม สีเพิ่มขึ้นบริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยค่ะ ส่วนไทยตอนบนระวังพื้นที่ของภาคเหนือตอนบนค่ะ บ่ายวันศุกร์ที่ 8 ธันวาคมค่ะ ไทยตอนบนมีสีอ่อนๆเล็กน้อยทางภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกและภาคกลางตอนล่าง ส่วนภาคใต้แนวโน้มฝนลดลง ค่ำดึกวันศุกร์ที่ 8 ธันวาคม ภาคใต้สีลดลง แล้วก็ไทยตอนบนก็ลดลงค่ะ เช้ามืดวันเสาร์ที่ 9 ธันวาคม ไทยตอนบนไม่มีสี ส่วนภาคใต้มีสีเล็กน้อยค่ะ แถวปัตตานี นราธิวาส นครศรีธรรมราช บ่ายวันเสาร์ที่ 9 ธันวาคม แนวโน้มฝนของภาคใต้ค่อนข้างน้อยนะคะ มีฝนตกแต่เป็นส่วนน้อยค่ะ มีสีฟ้าอ่อนเล็กน้อย ส่วนใหญ่ภาคใต้ตอนล่าง และมีสีเล็กน้อยทางภาคเหนือตอนบน นอกจากนั้นพื้นที่อื่นในช่วงบ่ายมีอากาศร้อนค่ะ แบบจำลองยิ่งไกลยิ่งไม่แม่นค่ะ มาอัปเดตกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ต่อไปปักหมุดสถานที่สำหรับคนที่แจ้งตำแหน่งไว้ในคลิปที่แล้วค่ะ ปักหมุดสถานที่ค่ะจะเป็นการดูแนวโน้มฝนล่วงหน้าผ่านแบบจำลองจากตำแหน่งที่มีผู้แจ้งไว้ในคลิปปักหมุดคลิปที่แล้วค่ะ โดยคลิปนี้ทุกตำแหน่งจะดูแนวโน้มฝนตั้งแต่เช้าวันศุกร์ที่ 1 ธันวาคม ไปจนถึงบ่ายวันเสาร์ที่ 2 ธันวาคมค่ะ สถานที่แรกศรีสำโรงสุโขทัย ศุกร์และเสาร์นี้ไม่มีค่าฝนนะคะ มีแดดเป็นส่วนใหญ่ อากาศไม่ค่อยหนาวและลมไม่แรงค่ะศรีนรงค์และสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์วันศุกร์นี้มีค่าฝนเล็กน้อยค่ะ ไม่ถึง 1 มิลลิเมตรในช่วงเย็น เมฆครึ้มๆหรือฝนตกเบาบาง นอกจากนั้นมีแดดเป็นส่วนใหญ่และเริ่มมีลมพัดแรงขึ้นค่ะ โพนทอง เชียงขวัญ เสลภูมิ และหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด วันศุกร์และวันเสาร์โอกาสเกิดฝนตกน้อย หรืออาจจะมีเมฆครึ้มๆฝนเล็กน้อยในช่วงเย็นวันศุกร์ค่ะ ค่าฝนไม่ถึง 1 มิลลิเมตร และให้ระวังลมที่จะพัดแรงขึ้นด้วยค่ะ สว่างวีระวงศ์อุบลราชธานี วันศุกร์มีค่าฝนเล็กน้อยค่ะ ไม่ถึง 1 มิลลิเมตรในช่วงเย็น นอกจากนั้นมีแดดเป็นส่วนใหญ่และมีลมพัดแรงขึ้น กุดรังมหาสารคาม วันศุกร์มีค่าฝนเล็กน้อยค่ะ ในช่วงเย็นถึงค่ำไม่ถึง 1 มิลลิเมตร นอกจากนั้นเป็นแดดสลับเมฆครึ้มและมีลมพัดแรง บางไทรอยุธยา วันศุกร์และวันเสาร์โอกาสเกิดฝนตกน้อยค่ะ ส่วนใหญ่เป็นแดดสลับเมฆครึ้ม ลมยังไม่ค่อยแรงค่ะหนองหงส์บุรีรัมย์วันศุกร์มีค่าฝนเล็กน้อยในช่วงค่ำค่ะ ไม่ถึง 1 มิลลิเมตร นอกจากนั้นเป็นแดดสลับเมฆครึ้ม เริ่มมีลมพัดแรงขึ้น ห้วยแถลงและปากช่องนครราชสีมา วันศุกร์มีค่าฝนเล็กน้อยในช่วงบ่ายถึงเย็นค่ะ ไม่ถึง 1 มิลลิเมตร นอกจากนั้นเป็นแดดสลับเมฆครึ้ม เริ่มมีเมฆมากขึ้นค่ะ และเริ่มมีลมพัดแรงขึ้น แม่สอดและด่านแม่ละเมาจังหวัดตาก วันศุกร์วันเสาร์นี้ไม่มีค่าฝนค่ะ เป็นแดดสลับเมฆครึ้ม มีลมพัดแรงบ้างในช่วงบ่ายถึงเย็น เวียงสะ เคียนซา บ้านนาสาร และพุนพินสุราษฎร์ธานี วันศุกร์นี้ยังมีโอกาสเกิดฝนตกนะคะ ในช่วงบ่ายถึงเย็นค่ะ ค่าฝน 8-12 มิลลิเมตร เวียงเทิงจังหวัดเชียงราย วันศุกร์ถึงเช้าวันเสาร์ไม่มีค่าฝนค่ะ มีแดดเป็นส่วนใหญ่ บางพลัดกรุงเทพ วันศุกร์ในช่วงเที่ยงถึงบ่ายมีค่าฝนเล็กน้อย ไม่ถึง 1 มิลลิเมตรค่ะ อาจจะเป็นแค่เมฆครึ้มๆ หรือฝนตกเล็กน้อยเบาบาง นอกจากนั้นเป็นแดดสลับเมฆครึ้มสีชนนครศรีธรรมราช วันศุกร์ตั้งแต่เช้ามืดไปจนถึงช่วงค่ำค่ะ มีค่าฝนตลอดนะคะ ตกตกหยุดหยุดเช้ามืด 2 มิลลิเมตร ช่วงเช้า 4 มิลลิเมตร บ่ายถึงเย็น 10 มิลลิเมตร และช่วงค่ำ 7 มิลลิเมตร ส่วนวันเสาร์ช่วงเช้าก็มีค่าฝนอีก 5 มิลลิเมตรค่ะ นาทวีจังหวัดสงขลา วันศุกร์ช่วงบ่ายถึงเย็นมีค่าฝน 11 มิลลิเมตรค่ะ และช่วงค่ำเล็กน้อย 1 มิลลิเมตร ส่วนวันเสาร์ยังมีฝนอีกในช่วงบ่ายค่ะ เบตงจังหวัดยะลา วันศุกร์มีค่าฝนช่วงบ่ายถึงค่ำค่ะ 14 มิลลิเมตร วันเสาร์ช่วงเช้ามืด 1-2 มิลลิเมตร และยังมีค่าฝนตลอดสัปดาห์ค่ะ และสุดท้ายป่าบอนจังหวัดพัทลุง วันศุกร์มีค่าฝนตลอดทั้งวันค่ะ ช่วงเช้า 2 มิลลิเมตร บ่ายถึงเย็น 14 มิลลิเมตร ช่วงค่ำถึงดึก 5 มิลลิเมตร เช้ามืดวันเสาร์ 2-3 มิลลิเมตร และบ่ายวันเสาร์อีก 6 มิลลิเมตร มีค่าฝนตลอดสัปดาห์ค่ะ ใครที่อยากให้ปักหมุดสถานที่ดูแนวโน้มฝนล่วงหน้าแบบนี้ แจ้งชื่อสถานที่อำเภอจังหวัดพร้อมด้วยคำว่าปักหมุด แจ้งไว้ที่คอมเมนต์และรอดูในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ